ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
ในครั้งหนึ่งองค์มหาอุมาเทวีเจ้าได้ทูลถามองค์พระสดามหาศิวะเจ้า ถึงความสำคัญของเมล็ดรุทรักษะ ซึ่งองค์พระสดามหาศิวะเจ้า และเหล่าคณะปฏิคณะบริวารขององค์พระสดามหาศิวะเจ้า ได้ใช้ประดับสวมใส่อยู่ และได้รับทราบถึงคำตอบว่า ในครั้งหนึ่งของการทำสมาธิอันยิ่งใหญ่ ในการเปิดโลกทัศนญาณขององค์พระสดามหาศิวะเจ้า เมื่อองค์พระสดามหาศิวะผู้เป็นเจ้าทันใดทรงเห็นความทุกข์ยากลำบาก ในการดำรงชีวิตของเหล่ามนุษย์บนโลก ด้วยความเวทนาในชะตากรรม น้ำพระอสุชน หรือน้ำตาขององค์พระสดามหาศิวะเจ้า จึงได้หยดลงมาบนพื้นโลก และเมื่อน้ำพระอสุชนขององค์พระสดามหาศิวะเจ้าหยดถึงพื้นดินนั้น ก็ได้บังเกิดเป็นต้นไม้ขึ้น องค์พระสดามหาศิวะเจ้าจึงได้อำนวยพรให้กับต้นไม้ที่กำเนิดนั้น โดยให้ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล และตั้งชื่อให้ว่าต้นรุทรักษะ และอำนวยพรให้แก่มนุษย์ที่ได้นำเมล็ดรุทรักษะไปประดับ หรือสวมใส่ด้วยความเคารพรักดังนี้ เมล็ดรุทรักษะเป็นเมล็ดผลไม้ที่ทรงโปรดแห่งพระศิวะเทพ เป็นสิ่งที่นำความศักดิ์สิทธิ์ขับไล่บาปทั้งหมดได้ด้วยการได้เห็น ได้สัมผัส และได้ท่องสวดลูกประคำ เมื่อก่อนอันความยิ่งใหญ่ของเมล็ดรุทรักษะ ได้ถูกนำมากล่าวต่อพระแม่ศิวาโดยพระศิวะเทพ และช่วยเหลือต่อจักรวาล พระศิวะเทพทรงรับสั่งว่า โอนางมเหสานี จงรับฟังถึงความยิ่งใหญ่แห่งเมล็ดรุทรักษะ เพื่อผลประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ที่ทำการบูชาต่อพระศิวะเทพ เมื่อก่อนนั้นข้าได้ประกอบสมาธิกรรมฐาน เป็นเวลาหลายพันปีแห่งสวรรค์ ถึงแม้จะควบคุมการสำรวจนี้เป็นอย่างดีก็ตาม จิตใจของข้าไม่อยู่คงที่ ได้ล่องลอยไปในที่ไกล โดยปราศจากการกระทำใดๆ ข้าถึงกับสะดุ้งตกใจตื่นจากการสำรวม และลืมตาขึ้นจากความต้องการที่จะช่วยเหลือจักรวาล หยดน้ำตาของข้า ก็ล่วงลงสู่พื้นดินที่ดวงตายังลืมไม่หมด ลืมเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น จากหยดน้ำตาที่ไหลออกมาได้เกิดเป็นต้นรุทรักษะขึ้น ต้นไม้เหล่านี้เป็นสิ่งที่เคลื่อนที่ไม่ได้ และได้ออกลูกเป็นจำนวนมาก ต้นไม้เหล่านี้ได้เจริญในดินแดนเกาทะ มัทุรา ลังกา อโยธยา มาลัย ภูเขา สหยะ แคว้นกาสี และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ มันสามารถจะทำลายบาปให้หมดไปได้ สีสันต่างๆแห่งเมล็ดรุทรักษะนั้นมีอยู่สี่สี คือสีขาว สีแดง สีเหลือง และสีดำ ประชากรทั้งหมดจะต้องสวมใส่เมล็ดรุทรักษะตามวรรณะที่ตนอยู่ เมล็ดรุทรักษะอันมีขนาดเท่าลูกสมอ นับว่าเป็นขนาดที่วิเศษที่สุด แม้ว่าเมล็ดจะมีขนาดเล็กเท่าเม็ดพุทรา ก็ได้รับประโยชน์และมีความผาสุกอันยิ่งใหญ่ ไม่มีสร้อยคออื่นหรือพวงมาลัยใด ที่จะนำความเป็นสิริมงคล และให้ความสำเร็จสมประสงค์ทุกอย่าง เท่ากับได้สวมใส่เมล็ดรุทรักษะ จะต้องสวมใส่เมล็ดผลไม้นี้ตามส่วนต่างๆของร่างกาย คือจะต้องร้อยเมล็ดรุทรักษะหกเมล็ด ไว้บนหูแทนต่างหูทั้งสองข้าง จำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดเมล็ด จะร้อยใช้แทนสร้อยคอ จำนวนสิบเอ็ดเมล็ด จะสวมไว้ที่รอบแขนที่ซ้ายและขวา ที่ข้อศอกและบั้นเอว ผู้บูชาต่อพระศิวเทพ จะต้องร้อยรุทรักษะสวมเมล็ดเข้ากับด้ายสายสิญจน์ของเขา ตามกฎแห่งพระเวทที่ได้รับวางไว้คือ เมล็ดรุทรักษะสีขาวสำหรับพราหมณ์ สีแดงสำหรับวรรณะกษัตริย์ สีเหลืองสำหรับวรรณะไวยสยะ และเมล็ดสีดำสำหรับคนในวรรณะสูทร ประชากรแห่งวรรณะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหญิงก็สามารถสวมใส่เมล็ดรุทรักษะได้ตามบัญชาของพระศิวะเทพ คนเหล่านั้นที่มีการสวมใส่เมล็ดรุทรักษะจะไม่ตกสู่นรกแห่งพระยมราชเลย พระยมราชได้มีบัญชาต่อบริวารทูตของพระองค์ว่า คนผู้ใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะ แม้เพียงเมล็ดเดียวไว้บนศีรษะแล้ว มีการเขียนตริบุญทรไว้บนหน้าผาก และมีการท่องสวดมนต์ห้าพยางค์แล้ว จะต้องทำความเคารพต่อเขาทันที เขาเหล่านี้จะเป็นบริวารของพระศิวะเทพ และจะไม่จับกุมหรือทรมานแต่อย่างใด ตราบนานเท่านานที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะ คนผู้นั้นจะมีจิตวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นที่โปรดปรานแห่งเทพเจ้าห้าพระองค์ คือพระอาทิตย์ พระคเนศ พระแม่ทรุคา พระรุทระ และพระวิษณุเทพ และเป็นที่ชอบพอรักใคร่ของเทพทั้งหมดด้วย คนทั้งหมดที่ได้ใช้เถ้าถ่าน และสวมใส่เมล็ดรุทรักษะ จะเป็นที่ชื่นชอบของพระศิวะเทพ เป็นผลแห่งความผาสุกร่ำรวย เป็นอิสระจากบาปทั้งปวง และผู้ที่ได้สวดมนต์ห้าพยางค์ด้วยแล้ว นับว่าได้ปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แห่งโยคะลัทธิ และนับได้ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ลักษณะรุทรักษะและความหมายต่างๆ รุทรักษะมีหลายลักษณะ หรือเรียกว่าหลายหน้า ถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือ บนผิวเมล็ดที่มีลักษณะกลมนั้น มีเส้นแบ่งเมล็ดออกเป็นกี่ส่วน ซึ่งแต่ละลักษณะนั้น ตามตำนานและความเชื่อของผู้คนจากอารยธรรมทางอินเดียตอนเหนือ เนปาล ภูฏาน และทิเบต จากข้อมูลหนังสือ The Mystic Seed ของเคทีชุภาการาน สรุปได้ดังนี้ หนึ่งหน้า เชื่อว่าเป็นมารดาแห่งเมล็ดรุทรักษะทั้งปวง นำมาซึ่งความสุขและการปกป้องจากบรรดาอันตรายทั้งปวง พระลักษมีจะคอยปกป้องผู้ที่บูชารุทรักษะหนึ่งหน้านี้ และทำลายล้างความชั่วร้ายทั้งปวง สองหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระศิวะ ช่วยเพิ่มพลังสมาธิให้ผู้สวมใส่ และเกิดสมาธิได้เร็ว สามหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของเทพอัคนี และใช้เพื่อป้องกันโชคร้ายต่างๆ ปลอดจากโรคภัย ปกป้องผู้สวมใส่จากอาวุธ แคล้วคลาดนำมาซึ่งทรัพย์และเงินทอง สี่หน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งพระพรหม ช่วยชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ก่อให้เกิดปัญญา ห้าหน้า เชื่อว่าเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้า จะประทานพร และความสำเร็จในชีวิตให้แก่ผู้สวมใส่ ขจัดโรคภัย อีกทั้งยังเชื่อกันว่า หากสวมใส่สามเมล็ด จะนำมาซึ่งกำไรทางการค้า ธุรกิจ และความมั่งคั่ง หกหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระขันธกุมาร ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระพิฆเนศ ผู้ชายใส่มือขวา ผู้หญิงใส่มือซ้าย ช่วยปกป้องนานับประการ เจ็ดหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของสัปตะฤาษี ช่วยให้ผู้สวมใส่ได้รับโชคทรัพย์สิน ความนับถือ และความมีอำนาจ ผู้คนยำเกรง แปดหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระพิฆเนศ ผู้สวมใส่จะได้รับความสำเร็จ ชีวิตราบรื่น และความมีสติปัญญา เก้าหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนเทพทั้งสาม คือพระไพรวะ พระยม และกปิลมุนี นิยมสวมใส่มือซ้ายเพื่อความก้าวหน้า และความสำเร็จ สิบหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของเทพพระวิษณุ ปกป้องผู้สวมใส่จากอิทธิพลของความชั่วร้ายทั้งปวง สิบเอ็ดหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระอินทร์ นำมาซึ่งความมั่งคั่ง ทรัพย์สินเพิ่มพูนอย่างรวดเร็ว สิบสองหน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของเทพพระวิษณุ พระอาทิตย์จะคอยคุ้มครองผู้สวมใส่ ให้ได้ความมั่งคั่งทั้งปวง และความราบรื่นของชีวิต สิบสามหน้า เชื่อว่าผู้สวมใส่จะได้รับความสำเร็จในชีวิต และได้รับโชคดีตลอดเวลา ปราศจากทุกข์ต่างๆ สิบสี่หน้า เชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระศิวะ และเทพหนุมาน ช่วยรักษาโรคและความทุกข์ต่างๆ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ